เซรั่มแดงยันฮีนะคะ ตัว Red Energy ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดจากยันฮีนะคะ สารสกัดของตัวนี้นะคะ เป็นรากดอกโบตั๋นนะคะ ช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ แล้วก็มีไฮยาลูรอนค่ะ ที่จะช่วยทำให้ผิวอิ่มฟูแน่นเลยนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะโชว์เนื้อผลิตภัณฑ์ให้ดูนะคะ เนื้อเซรั่มสีแดงซึมเข้าผิวได้ง่ายมากๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ สามารถใช้เป็นตัวแรกได้เลยนะคะ ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเหมาะสำหรับคนที่อายุ สี่สิบ นะคะ ห้าสิบ ค่ะ หกสิบ ขึ้นไปนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ ใช้คืนนึงเนี่ยตื่นมาปุ๊บผิวหน้าอิ่มฟูชุ่มชื้นค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งโดยเฉพาะเลยนะคะ วันนี้ก็ทำตอบโจทย์ผิวหน้าของคนไทยโดยเฉพาะเลยค่ะ พิเศษนะคะ จากปกติขวดละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ ลดเหลือ แปดร้อยเก้าสิบ ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการโหนกระแสเลยนะคะ สาม ขวดราคา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ลดเหลือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เฉลี่ยเพียงขวดละ เจ็ดร้อยสามสิบ บาทค่ะ แต่ ยี่สิบ สายแรกนะคะ รับฟรีไปเลยนะคะ กันแดดยันฮีตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับผิวที่มีริ้วรอยโดยเฉพาะนะคะ มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทฟรีทันทีค่ะ